เดี๋ยวคลิปนี้ พามาชมพี่น้อง
ตัดออกทำไม
ไอ้มืออาชีพเขา มืออาชีพหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เอา เดี๋ยวรอดูรอชมพี่น้อง ต้นกระหาด อ๋อ
โอ้ยภาษาไทยจะเขาว่าจังไดแล้ว
ว้าย เป็นยังไง สิรอดบ่ล่ะ
นั่นแล้ว
น้ำมันบ่ไหลบ่ จะขาดไหมพี่น้องวันนี้ <laughs> โอ้ สิขาดบ่เนาะวันนี้พี่น้องเอ้ย เป็นไดได้บ่
น้ำมันคือบ่ออก โอ้ยบ่มียกขึ้น
เบิดหรือบ่
เออบ่ออกได้ซ้ำยกขึ้น
ลุ้นลุ้นใจจะขาด
อู้
<laughs>
กวนหินหิน
โอ้ย ไอ้เครื่องเอาจนเมื่อย
อุ้ย
ผสมมันน่ะ
เที่ยวผี
อ่ะเดี๋ยวรอดูพี่น้อง สิขาดบ่น้อมื้อนี้ เอาเปลี่ยนมือ <laughs> สิขาดบ่เนาะ ตัดจากฝั่งนี้ไป ให้มันไปพุ่น มันฮ้อนไง บามันร้อน พอพอ พักก่อน มันสิบ่ขาด เดี๋ยวพักบาก่อน เออ เดี๋ยวผมสิตัดให้
โอ้โหควัน
ฮะ โอเคพี่น้อง ให้มืออาชีพสองคนตัดยังไม่ขาด <laughs> โอเค